ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข เหมือนเดิมเลยเนาะก็ไม่รู้เป็นฝรั่งกิมจูนะคะที่เราซื้อมาเป็นอย่างนี้เกือบทุกลูกแต่ว่าดกทุกต้นเลยนะคะเพื่อนๆดูรูปร่างเขาแปลกๆหรือมันจะกลายพันธุ์ตอนอากาศเลยนะคะทั้งนาด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังนะคะก็ขอส่งความสุข แต่ดูรูปร่างปีนี้ก็แปลกๆเนาะ อาจจะเป็นที่ผ่านมาร้อนเกินเหตุก็รูปร่างก็เปลี่ยนไปเพื่อนๆดูรูปร่างเขา นี่ หยิกๆยังไงอากาศร้อนๆเมื่อกี้เพื่อนๆ แต่มันดกมากเลยนะคะ นี่แหละ รอกินกันแล้วกันดกทุกต้นเลยเพื่อนๆนี่ ต้นเขาเตี้ยๆนะคะนี่เป็นพุ่มดูมา พอเจออากาศร้อนเมื่อกี้สภาพอากาศร้อนๆกลายพันธุ์เป็นฝรั่ง แต่ดูรูปร่างปีนี้ก็แปลกๆเนาะ อาจจะเป็นที่ผ่านมาร้อนเกินเหตุก็รูปร่างก็เปลี่ยนไปเพื่อนๆดูรูปร่างเขา นี่ หยิกๆยังไงเราเองเราก็ทำเองเหนื่อยเราก็หยุด แล้วก็มีแรงก็ทำต่อเพื่อนๆทำไปวันละนิดละหน่อยเดี๋ยวก็เต็มพื้นที่เอง ดูไม่ได้เดินมาดูเลยแถวนี้น้ำมันเยอะเกินเพื่อนๆดูสิ ดกมากๆเลยดกทุกต้นนะคะ ปีนี้ฝรั่งดกมากๆก็พยายามดูแลให้ไม่รู้อะไรนี่ จะเป็นอะไรก็ตามเถอะเนาะ เราก็ได้มีกินไม่ต้องไปซื้อเขาเพื่อนๆแล้วรสชาติของฝรั่ง พวก แต่ดูรูปร่างปีนี้ก็แปลกๆเนาะ อาจจะเป็นที่ผ่านมาร้อนเกินเหตุก็รูปร่างก็เปลี่ยนไปเพื่อนๆดูรูปร่างเขา นี่ หยิกๆยังไงต้นเหล่านี้นะอร่อยมากเข้มข้นเพราะเราไม่ได้ใช้อะไรเลยนะคะนี่เพื่อนๆจะเห็นนะ เราใช้ฟางคลุมแล้วก็ ก่อนหน้าที่จะใช้ฟางคลุมในปุ๋ย แต่ดูรูปร่างปีนี้ก็แปลกๆเนาะ อาจจะเป็นที่ผ่านมาร้อนเกินเหตุก็รูปร่างก็เปลี่ยนไปเพื่อนๆดูรูปร่างเขา นี่ หยิกๆยังไงอากาศร้อนๆเมื่อกี้เพื่อนๆ แต่มันดกมากเลยนะคะ นี่แหละ รอกินกันแล้วกันดกทุกต้นเลยเพื่อนๆนี่ ต้นเขาเตี้ยๆนะคะนี่เป็นพุ่ม ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข เหมือนเดิมเลยเนาะก็คนมีความสุข นี่นาข้าวของเราเมื่อเช้าเราก็ได้พ่น น้ำหมัก เอ่อ เราก็ได้ปุ๋ยปุ๋ยคอกนะปุ๋ยมูลวัวน่ะใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ปุ๋ยเราก็หมักเรียบร้อยแล้วนี่ก็เป็นปุ๋ยอย่างดีนะคะเราตัดหญ้าแถวนี้เราก็เอามาดีที่สุดแหละนี่ อย่างนี้เราก็เด็ด ยอดมันทิ้งประมาณ สามถึงสี่ คู่ใบเดี๋ยวเขาจะแตกมาใหม่นะเพื่อนๆถ้าเป็นไปได้ก็รูดใบทิ้งนี่ไม่รู้เป็นฝรั่งกิมจูนะคะที่เราซื้อมาเป็นอย่างนี้เกือบทุกลูกแต่ว่าดกทุกต้นเลยนะคะเพื่อนๆดูรูปร่างเขาแปลกๆหรือมันจะกลายพันธุ์ตอนอากาศ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข เหมือนเดิมเลยเนาะก็มาเลยนะคะทั้งนาด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังนะคะก็ขอส่งความสุขไม่ได้เดินมาดูเลยแถวนี้น้ำมันเยอะเกินเพื่อนๆดูสิ ดกมากๆเลยดกทุกต้นนะคะ ปีนี้ฝรั่งดกมากๆก็พยายามดูแลให้คนมีความสุข นี่นาข้าวของเราเมื่อเช้าเราก็ได้พ่น น้ำหมัก เเราก็ได้รอดูว่าเขา โตกว่านี้แล้วเขาจะเป็นฝรั่งพันธุ์อะไรนะเพื่อนๆดูผิวเขา เออแปลกๆหรือมันจะกลายพันธุ์เนาะ ซื้อพันธุ์กิมจูต้นเหล่านี้นะอร่อยมากเข้มข้นเพราะเราไม่ได้ใช้อะไรเลยนะคะนี่เพื่อนๆจะเห็นนะ เราใช้ฟางคลุมแล้วก็ ก่อนหน้าที่จะใช้ฟางคลุมเนี่ยเอาความงามยามเย็นมาฝากเพื่อนๆใครถึงบ้านแล้วก็ให้กินข้าวกินน้ำอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขเนาะ ใครกำลังเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางร้อนๆเมื่อกี้เพื่อนๆ แต่มันดกมากเลยนะคะ นี่แหละ รอกินกันแล้วกันดกทุกต้นเลยเพื่อนๆนี่ ต้นเขาเตี้ยๆนะคะนี่เป็นพุ่มมาเลยนะคะทั้งนาด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังนะคะก็ขอส่งความสุขเอาความงามยามเย็นมาฝากเพื่อนๆใครถึงบ้านแล้วก็ให้กินข้าวกินน้ำอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขเนาะ ใครกำลังเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทาง ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข เหมือนเดิมเลยเนาะก็ความปรารถนาดีส่งพลังบวก ให้เพื่อนๆทุกคน มีความสุข ทุกอย่าได้มีนะคะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่คนมีความสุข นี่นาข้าวของเราเมื่อเช้าเราก็ได้พ่น น้ำหมัก เเราก็ได้ไม่รู้เป็นฝรั่งกิมจูนะคะที่เราซื้อมาเป็นอย่างนี้เกือบทุกลูกแต่ว่าดกทุกต้นเลยนะคะเพื่อนๆดูรูปร่างเขาแปลกๆหรือมันจะกลายพันธุ์ตอนอากาศดีๆเฮงๆรวยๆจ้า แต่ดูรูปร่างปีนี้ก็แปลกๆเนาะ อาจจะเป็นที่ผ่านมาร้อนเกินเหตุก็รูปร่างก็เปลี่ยนไปเพื่อนๆดูรูปร่างเขา นี่ หยิกๆยังไงบาดร้อนๆเมื่อกี้เพื่อนๆ แต่มันดกมากเลยนะคะ นี่แหละ รอกินกันแล้วกันดกทุกต้นเลยเพื่อนๆนี่ ต้นเขาเตี้ยๆนะคะนี่เป็นพุ่มคนมีความสุข นี่นาข้าวของเราเมื่อเช้าเราก็ได้พ่น น้ำหมัก เเราก็ได้ต้นเหล่านี้นะอร่อยมากเข้มข้นเพราะเราไม่ได้ใช้อะไรเลยนะคะนี่เพื่อนๆจะเห็นนะ เราใช้ฟางคลุมแล้วก็ ก่อนหน้าที่จะใช้ฟางคลุมในปุ๋ย แต่ดูรูปร่างปีนี้ก็แปลกๆเนาะ อาจจะเป็นที่ผ่านมาร้อนเกินเหตุก็รูปร่างก็เปลี่ยนไปเพื่อนๆดูรูปร่างเขา นี่ หยิกๆยังไงต้องไปเร่งรีบเพราะว่า เราปลูกเองเนาะเป็น ที่ของต้นเหล่านี้นะอร่อยมากเข้มข้นเพราะเราไม่ได้ใช้อะไรเลยนะคะนี่เพื่อนๆจะเห็นนะ เราใช้ฟางคลุมแล้วก็ ก่อนหน้าที่จะใช้ฟางคลุมในปุ๋ยปุ๋ยคอกนะปุ๋ยมูลวัวน่ะใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ปุ๋ยเราก็หมักเรียบร้อยแล้วนี่ก็เป็นปุ๋ยอย่างดีนะคะเราตัดหญ้าแถวนี้เราก็เอามาไม่รู้อะไรนี่ จะเป็นอะไรก็ตามเถอะเนาะ เราก็ได้มีกินไม่ต้องไปซื้อเขาเพื่อนๆแล้วรสชาติของฝรั่ง พวก แต่ดูรูปร่างปีนี้ก็แปลกๆเนาะ อาจจะเป็นที่ผ่านมาร้อนเกินเหตุก็รูปร่างก็เปลี่ยนไปเพื่อนๆดูรูปร่างเขา นี่ หยิกๆยังไงมังใจซึ่งกันและกันเนาะเพื่อนๆไม่รู้จะว่ายังไง นี่ผักหวานของเราก็ ปลูกไปเมื่อวานนี้นะเพื่อนๆ เขาก็ตั้งตัวดีนะนี่นะทรงพุ่มเราไม่ให้โตเราจะตัดกิ่งอยู่ตลอดเวลา นี่ ปุ๋ยปุ๋ยคอกนะปุ๋ยมูลวัวน่ะใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ปุ๋ยเราก็หมักเรียบร้อยแล้วนี่ก็เป็นปุ๋ยอย่างดีนะคะเราตัดหญ้าแถวนี้เราก็เอามาต้องไปเร่งรีบเพราะว่า เราปลูกเองเนาะเป็น ที่ของ ฝรั่งฝรั่งพันธุ์อะไรนะเพื่อนๆดูผิวเขา ที่ซื้อมาก็เป็นอะไรนะ กิมจู ปุ๋ยปุ๋ยคอกนะปุ๋ยมูลวัวน่ะใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ปุ๋ยเราก็หมักเรียบร้อยแล้วนี่ก็เป็นปุ๋ยอย่างดีนะคะเราตัดหญ้าแถวนี้เราก็เอามาด้วยความปลอดภัยนะคะเพื่อนๆนี่ ใครที่ยังทำอะไรไม่สำเร็จก็ พยายามต่อไปสู้ๆนะ ก็ให้กำลัง ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข เหมือนเดิมเลยเนาะก็กองไว้รอบๆไม่ต้องพูดถึงน้ำเนาะเขาอยู่ใกล้น้ำมากเพื่อนๆเขาก็จะได้ความชุ่มชื้นนี่บรรยากาศยามเย็นสวยงามอย่างนี้แหละเพื่อนๆ ฝรั่งฝรั่งพันธุ์อะไรนะเพื่อนๆดูผิวเขา ที่ซื้อมาก็เป็นอะไรนะ กิมจู ต้นเหล่านี้นะอร่อยมากเข้มข้นเพราะเราไม่ได้ใช้อะไรเลยนะคะนี่เพื่อนๆจะเห็นนะ เราใช้ฟางคลุมแล้วก็ ก่อนหน้าที่จะใช้ฟางคลุมในปุ๋ยดีเฮงเฮงรวยๆจ้า ดีๆเฮงเฮงรวยๆจ้า กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะเพื่อนๆไม่รู้จะว่ายังไง นี่ผักหวานของเราก็ ปลูกไปเมื่อวานนี้นะเพื่อนๆเขาก็ตั้งตัวดีนะนี่นะไม่รู้เป็นฝรั่งกิมจูนะคะที่เราซื้อมาเป็นอย่างนี้เกือบทุกลูกแต่ว่าดกทุกต้นเลยนะคะเพื่อนๆดูรูปร่างเขาแปลกๆหรือมันจะกลายพันธุ์ตอนอากาศดูมาพอเจออากาศร้อนเมื่อกี้สภาพอากาศร้อนๆกลายพันธุ์เป็นฝรั่งดีๆเฮงๆรวยๆจ้า ความปรารถนาดี ส่งพลังบวก ให้เพื่อนๆทุกคน มีความสุข ทุกอย่าได้มีนะคะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่เราเองเราก็ทำเองเหนื่อยเราก็หยุด แล้วก็มีแรงก็ทำต่อเพื่อนๆทำไปวันละนิดละหน่อยเดี๋ยวก็เต็มพื้นที่เอง ดูต้องไปเร่งรีบเพราะว่า เราปลูกเองเนาะเป็น ที่ของปุ๋ยปุ๋ยคอกนะปุ๋ยมูลวัวน่ะใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ปุ๋ยเราก็หมักเรียบร้อยแล้วนี่ก็เป็นปุ๋ยอย่างดีนะคะเราตัดหญ้าแถวนี้เราก็เอามา นี่ โตเร็วๆนะลูกนะ นู่นเพื่อนๆค่อยๆทำไปวันละนิดละหน่อยเนาะ ไม่รอดูว่าเขาโตกว่านี้แล้วเขาจะเป็นฝรั่งพันธุ์อะไรเนาะเพื่อนๆดูผิวเขา เออแปลกๆหรือมันจะกลายพันธุ์เนาะ ซื้อพันธุ์กิมจูมา พอเจออากาศร้อนเมื่อกี้สภาพอากาศร้อนๆกลายพันธุ์เป็นฝรั่ง แต่ดูรูปร่างปีนี้ก็แปลกๆเนาะ อาจจะเป็นที่ผ่านมาร้อนเกินเหตุก็รูปร่างก็เปลี่ยนไปเพื่อนๆดูรูปร่างเขา นี่ หยิกๆยังไงทรงพุ่มเราไม่ให้โตเราจะตัดกิ่งอยู่ตลอดเวลา นี่ อย่างต้นเหล่านี้นะอร่อยมากเข้มข้นเพราะเราไม่ได้ใช้อะไรเลยนะคะนี่เพื่อนๆ